สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหนวดล้มโต๊ะทั้ง 3 ช่องทางด้วยนะครับ ทั้ง TikTok แอปสีแดงและแอปสีฟ้ากันด้วยเลยกัน เมื่อวานนี้เป็นไงกันบ้างครับสำหรับตัวเน้นหน้าช่องนะครับที่ผมให้ไปทางด้านของเรอัลมาดริดนะครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะครับก็บุกไปเอาชนะได้1-0 ใครที่เอาไปเน้นใส่หนักตามที่ผมบอกนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันสดชื่นเต็มเครื่องกันไปเลยครับและในครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นนะครับที่ให้ไปถึง2คู่นะครับก็มาเต็มมาครบเช่นเดียวกัน และอัลบั้ม3อัลบั้ม4อีกนะครับใครที่อยู่ในครอบครัวก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับและส่วนใครนะครับที่อยากได้แนวทางมากกว่านี้นะครับที่ให้มากกว่าและนอกเหนือจากตัวหน้าช่องนะครับก็ตามมาเจอกันได้ในครอบครัวเลยครับง่ายๆเลยทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่จิ้มเข้ามาได้เลยครับรับรองครับว่าในครอบครัวเนี่ยสดชื่นเต็มเครื่องกันอย่างแน่นอนครับสำหรับแนวทางตัวเน้นหน้าช่องในวันนี้นะครับที่ผมจะหยิบยกมาให้นะครับก็มองไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันได้เลยครับแอสตัน วิลล่านะครับเปิดบ้านพบกับทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสำหรับคู่นี้นะครับผมขอแนะนำให้มองไปที่แอสตัน วิลล่าในครึ่งแรกกำแพงครึ่งควบหนึ่งช่วงตัวกันได้เลยครับผมมองว่าในครึ่งแรกนะครับโอกาสที่แอสตัน วิลล่าจะขึ้นนำได้ก่อนเนี่ยผมมองว่ามีความเป็นไปได้ที่ค่อนข้างสูงมากเพราะว่าวันนี้นะครับพวกเขาก็ได้เปรียบในการเล่นในบ้านด้วยนะครับและการเล่นในบ้านของพวกเขาเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับบวกกับในเรื่องของกระแสวันนี้นะครับเมื่อเปรียบเทียบของทั้งคู่แล้วนะครับต้องบอกได้เลยว่ากระแสทางด้านของแอสตัน วิลล่าเองนะครับวันนี้ก็น่าสนใจมากโดยเฉพาะครึ่งแรกนะครับเมื่อเทียบกับเต็มเวลาแล้วผมมองว่าครึ่งแรกน่าสนใจกว่าและฟอร์มกองหน้าของพวกเขาในตอนนี้นะครับก็ร้อนแรงมากๆด้วยนะครับโดยเฉพาะทางด้านของวัตกินนะครับก็ทำประตูได้อยู่ตลอดเลยนะครับบวกกับฟอร์มทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเองนะครับเมื่อเทียบกับฤดูกาลก่อนๆแล้วเนี่ยนะครับฟอร์มเนี่ยก็ออกทะเลไปไกลมากๆด้วยเพราะฉะนั้นแล้วครับสำหรับคู่นี้ผมจึงขอแนะนำให้มองไปที่แอสตัน วิลล่าในครึ่งแรกกำแพงครึ่งควบหนึ่งช่วงตัวกันได้เลยครับ และส่วนใครนะครับที่อยากได้แนวทางมากกว่านี้นะครับที่ให้มากกว่าและนอกเหนือจากตัวหน้าช่องนะครับก็ตามมาเจอกันได้ในครอบครัวเลยครับง่ายๆเลยทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่จิ้มเข้ามาได้เลยครับรับรองครับว่าในครอบครัวเนี่ยสดชื่นเต็มเครื่องกันอย่างแน่นอนก่อนจากกันวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับเชียร์บอลด้วยความสนุกแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ